โอเคนะครับ ก็วันนี้เป็นวันหยุดเอ้ยไม่ใช่ วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับนะ ก็มีโอกาสถ่ายรถไฟด้วย ก็เมื่อเช้านะครับ ก็เป็นการ รับองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับ มาที่ศาลเจ้าชั่วคราวนะครับ โอเคกำลังมานะครับในส่วนของรถเร็ว 112 เด่นชัยกรุงเทพนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ ลา1วัน ก็นั่นแหละครับสาเหตุที่ลาเพราะว่าไปดู ขบวนแห่ประเพณีมานะครับ เดี๋ยวจะถ่ายอีกทีนึงในวันแห่นะครับนะ ก็เมื่อตอนเช้าถ่ายไม่ครบทุกขบวนนะครับ จะถ่ายแค่บางขบวน เพราะว่าถ้าถ่ายนานเกินไปเนี่ยโทรศัพท์มันร้อนนะครับ แล้วแบตมันอาจเสื่อมนะครับโอเค มาแล้วครับ112เด่นชัยกรุงเทพ GA ทางขบวนครับพี่ใหญ่เลย GA หมายเลขอะไรครับลองรอดูกัน ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ วันนี้ เปิดหวีดมาครับ GA หมายเลขอะไรครับเนี่ย <coughs> GEA 4556นี่นะครับ112เด่นชัยกรุงเทพ
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
วันนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับอยู่ถ่ายรถไฟ
ผู้โดยสารที่จะเข้าสถานีชุมแสง
ลา1 วัน
ควรตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องเลยครับ
พรุ่งนี้ไปครับ
ขบวนรถเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวรอบที่112 ตามตรงทางสถานีเด่นชัยไปทางสถานีกรุงเทพ
112 นะครับ เด่นชัยกรุงเทพ Welcome to Thailand
ที่โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ คุณนี้ออกจากสถานีชุมแสงในเวลา 12:03 น.ครับ
รถจอดตอนเที่ยง3 นาทีนะครับนะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ เพราะว่าหยุด1วันเนาะ พรุ่งนี้ไปวันศุกร์ก็ไปนะครับ ในวันเสาร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ถ่ายรถไฟนะครับนะ คืออาจจะถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งนะครับนะ ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับ ในวันเสาร์เพราะว่าวันเสาร์จะเป็นการแห่องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงรอบตลาดชุมแสงนะครับ ทั้งวัน Welcome to Thailand Amazing นี่นะครับ ระหว่างที่รอเวลาออกของรถเร็ว112เด่นชัยกรุงเทพนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็เสียเวลามาประมาณ12 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือ7 นาที พอออกจากชุมแสงไปเนี่ย สถานะขบวนรถจะเปลี่ยนทันที เปลี่ยนเป็นตามเวลานะครับ นี่นะครับที่มีเสียงเพลง คือ องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ได้เข้าสู่ศาลไปที่เรียบร้อยนะครับเมื่อช่วงเช้า เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับเข้าศาลตอน 7:40 น.ระหว่างนี้ก็เดินดูไปก่อนนะครับ นิดนึง เดี๋ยวขอเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ก็ถ้าเป็นงานงิ้วคนก็จะเยอะหน่อยนะครับ เนี่ยไปฝั่งนึงนะฮะโอเค ไปฝั่งเดิม ก็วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับนะหยุด1วันลากิจมาถ่ายรถไฟ เดี๋ยวผมทวนให้เนาะแป๊บนึง ขอเดินดูบรรยากาศก่อนนะครับฮะ นี่ก็คือรถเร็ว112นะครับเด่นชัยกรุงเทพ รถจะออกจากสถานีเด่นชัย 7:30 น.ไปถึงสถานีกรุงเทพตอน 18 นาฬิกาตรงนะครับ หรือประมาณ 6 โมงเย็นนั่นเอง นะครับ ส่วน111ยังมาไม่ถึงนะครับ แล้วก็ขบวน7ด้วยยังมาไม่ถึง นี่เป็นตัวสุดท้ายนะครับ โอเค ทวนนะครับไปจอดเชียงที่ป่าทับกิจป่าน้ำโพนครสวรรค์หนองโพบ้านตาคีช่องแคจันเศษบ้านหมี่ลพบุรีหนองโดนบ้านหมอท่าเรือหนองวิวัฒน์ชุมทางบ้านภาชีพระแก้วมาพระจันทร์อยุธยา บางปะอินเชียงรากรังสิตดอนเมืองหลักสี่บางเขน นิคมรถไฟกม.11ชุมทางบางซื่อสามเสนและไปที่สุดที่กรุงเทพครับ นี่คือสถานีทั้งหมดนะครับที่รถจะไปจอดหลังจากที่ออกชุมแสงไปแล้วนะครับนะ จากประสบการณ์ที่เคยนั่งมานะครับ5ครั้งด้วยกัน นับครั้งอยู่นะครับนะ ถ้าในคืนครั้งที่6เนี่ย ผมอยากนั่ง3กึ่ง2นี่นะฮะ3กึ่ง2เนี่ยตู้มันจะประมาณนี้นะครับหายากอยู่เหมือนกัน ในไทยหายากนะครับตู้แบบนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่จะมีชั้น3ชั้น2พัดลมซะส่วนใหญ่ ตู้สีเขียวก็อาจจะมาบ้างนะครับนะ ตู้สีเขียวเนี่ย เราสังเกตง่ายนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ภาคใต้ เพราะว่าภาคใต้เนี่ยเขานิยมนำเอาตู้สีเขียวมาทำเป็นรถท้องถิ่นซะมากกว่านะครับก็คือรถท้องถิ่นอาจจะเป็นรถแบบนี้ก็ได้หรือเป็นดีเซลรางก็ได้นะครับแล้วแต่กำหนด แต่เป็นสายใต้เนี่ยรถท้องถิ่นจะเยอะมากอย่างเช่น ชุมทางหาดใหญ่ชุมทางทุ่งสง อะไรกันสุราษฎร์ธานีสุไหงโกลกอย่างนี้นะครับนะเป็นต้น คร่าวๆนะครับที่ผมรู้นะสายใต้ ก็ถ้าข้อมูลตกหล่นก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับโอเค ก็วันนี้ก็ถือเป็นเรื่องงามยามดีนะครับของชุมแสงเพราะว่ามีการจัดงานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง 8 ถึง 13 ธันวาคม 65วันนี้ก็จะเป็นคืนแรกนะครับในส่วนคอนเสิร์ตจะเป็นในส่วนของ ตั๊กกะแตชลดานะครับที่จะมาในคืนนี้เป็นคืนแรก เดี๋ยวมีคลิปแน่นอนนะครับบรรยากาศ ของพี่ตั๊กแตนะครับนะเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูนะครับนะ อยากนั่งอยู่นะฮะเนี่ย 3:30 โอเคใกล้เวลาแล้วผมขอเดินไปแป๊บนึงนะครับ นี่นะฮะถ้านั่งบ่อยสุดคงเป็นคันห้าครับ คันห้าผมนั่งตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งที่5 1 2 3 4 5นะฮะ5ครั้ง เนี่ย นั่ง5ครั้งจะครบ5ครั้ง และนั่งตู้ที่5ด้วยนะครับ ผู้คนก็อาจจะเยอะนะครับนะ ก็มีพอมีนะครับพอมีบ้างไม่ใช่เยอะหรอกแค่พอมีนะครับนะ งานนี้คนก็จะเที่ยวเยอะนิดนึงนะครับนะไม่นิดนึงหรอกครับเยอะเลย นะ โอเคใกล้เวลาออกครับ รถเร็ว112เด่นชัยกรุงเทพ เที่ยงตรงครับ เมื่อเช้าก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ผมถ่ายไปให้ดู ไปดูกันได้นะครับนะ GEA 4556วันนี้ได้พี่ใหญ่ทางขบวนครับ ระหว่างที่รอนะครับพ่อขอรอก็ไปซื้อข้าวมากินนะครับนะเป็นอาหารมื้อเที่ยงนะครับนะ เพราะว่าไม่ได้เบื่อผู้โดยสารนะครับ คือบนหัวจักรเนี่ยจะไม่มีห้องน้ำนะครับนะ ใกล้เวลาออกนะครับอีก1 นาที วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับของงานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง ภาคกลางคืนนะครับ จะ มีการแสดงของคณะสิงโตทองและมังกรเก้าไม้นะครับ ตรงอนุบาลกงมิง ก็คือตรงที่ไปอัญเชิญองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่เข้าศาลเมื่อช่วงเช้านะครับนะโอเคได้เวลาออกครับ112
โปรดทราบขณะนี้
ก็วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับนะลา1 วัน
รอบที่
ไม่เป็นไรครับไปโรงเรียนวันเดียวไม่ตาย
จะมีด่วนไฟไว้ ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะส่งผู้โดยสาร สถานีทับกิจ ปากน้ำโพ นครสวรรค์ หนองโพ บ้านตาชี เป็นที่ต่อไป
สถานีข้างหน้าที่รถจะไปจอดนะครับ คือทับกิจ ปากน้ำโพ นครสวรรค์ หนองโพ บ้านตาคี ช่องแค จันเสน บ้านหมี่ ลพบุรี หนองโดน บ้านหมอ ท่าเรือ หนองวิวัฒน์ ชุมทางบ้านภาชี พระแก้ว มาบพระจันทร์ อยุธยา บางปะอิน เชียงราก รังสิต ดอนเมือง หลักสี่ บางเขน นิคมรถไฟ กม. 11 ชุมทางบางซื่อ สามเสน และไปที่สุดที่สถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ ออกตามเวลานะครับ โอเค ไปอย่างสวยงามครับ รถเร็ว 112 นั่งมาห้าครั้งรวด